ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไทยเจริญ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสมบัติ พลบุตรศรี เป็นประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านไทยเจริญมีลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ ลักษณะดินเป็นดินร่วนปนทราย อาชีพส่วนใหญ่ของประชาชนในหมู่บ้าน คืออาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวน และมีอาชีพเสริมคือทอผ้า และก็ทำปศุสัตว์ สาเหตุปัญหาหนี้สินของครัวเรือนแต่เดิมที่เกิดจากการเป็นหนี้กองทุนต่างๆ ที่ได้จัดตั้งจากการรวมกลุ่มของชาวบ้าน ความแตกต่างเหล่านี้ทำให้เกิดเงื่อนไขแตกต่างกันไป ส่งผลกระทบต่อการวางแผนบริหารจัดการหนี้สินของครัวเรือน จึงได้จัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนขึ้น โดยมีคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนทำหน้าที่แก้ไขปัญหาหนี้สิน และบูรณาการบริหารจัดการเงินทุนชุมชน ให้สามารถใช้เงินทุนอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด กลยุทธ์ในการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านไทยเจริญ ใช้แนวคิดความเสมอภาคและเท่าเทียมกันในการเข้าถึงแหล่งทุน และการสร้างแรงจูงใจให้ครัวเรือนเป้าหมายเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการหนี้สำนึกดีแผนดีบริหารหนี้ได้ ชุมชนเกื้อกูลเห็นอกเห็นใจกัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในชุมชน ยึดหลักคุณธรรม ห้า ประการ หน่วยงานภาคีพัฒนาและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกระดับร่วมขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ส่งเสริมอาชีพให้กับครัวเรือน ได้แก่ การเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยงไก่ และการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และยังมีการเลี้ยงสัตว์และแปรรูป ถนอมอาหารลดรายจ่ายในครัวเรือน ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ครัวเรือนต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ นางวราภรณ์ แสนอาลัย ได้กู้ยืมเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาท เพื่อไปประกอบอาชีพการเลี้ยงโคกระบือสุกร และทำนา ผลสำเร็จในการบริหารจัดการหนี้ ปัจจุบันสามารถลดหนี้ได้ร้อยละ ยี่สิบ จากเงินต้นทั้งหมด และมีเงินออม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อปี และมีเป้าหมายจะสามารถปลดหนี้ทุกกองทุนได้ภายใน ห้า ปี ครัวเรือนต้นแบบ นางทองสุข บุญเรือง อาชีพเกษตรกรรม ได้กู้ยืมเงินจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งไปประกอบอาชีพการทำนาและปลูกผักสวนครัว ผลสำเร็จและเป้าหมายในการบริหารจัดการหนี้ สามารถปลดหนี้ได้หนึ่งสัญญาเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และสามารถลดหนี้ได้ร้อยละสามสิบจากเงินต้นทั้งหมด และมีเงินออม สองหมื่น บาทต่อปี และมีเป้าหมายที่จะปลดหนี้ทุกกองทุนภายใน สอง ปี
กองทุนชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางอาหาร